รายการนี้ไปกันต่อค่ะทุกท่านแคปทันไหมเอ่ยไม่ทันแจ้งนะคะรายการนี้สองร้อยห้าสิบมาพี่สำรวย เหลือครึ่งลังสุดท้ายได้หน้ากากทอคอก็ยังไม่มานะทุกท่านตอนเนี้ย สองร้อยห้าสิบค่ะขออนุญาตรุยค่ะพี่หนุ่มสามร้อยมาแล้วพี่มับเขาให้เป็นเนื้อกระไหร่นาค กระไหร่นาคพี่ๆรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกกระไหร่นาคชุบนาครายการนี้มากับเลขโค้ดระเบอร์พี่ๆสามแปดห้าค่ะเลขโค้ดระเบอร์สามแปดห้าพี่จ๋ารายการนี้เลขโค้ดสามหลักสามร้อยถ้วนนะรายการนี้ขออนุญาตไปสีเดิมๆเลยนะคะนับสามสองหนึ่งค่ะ บิดละเท่าไรก็ได้พี่ๆทุกท่าน กระไหลนาคพี่จ๋ารายการนี้ถ้าเจอฝั่งเพชรก็จบแพงเลยนะถ้าแบบนี้พี่สักสี่ร้อยยังว่าคุ้มเลยค่ะนับสามสองหนึ่งค่ะโค้งสุดท้ายมีใครน้องมากกว่าสามร้อยบอไหมคะสามร้อยสิบ สามร้อยยี่มาได้นะ กระไหลหน้าชุบนาคทุกท่านงานชุบงานเคค่ะเล่นหารกันแบบนี้สามร้อยบอนับโค้งสุดท้ายปิดจบขึ้นที่คารับไปนะคะคุณพี่ โดดไหมคะรายการนี้สามร้อยคุ้มนะ ไม่มีค่าวีมค่ะพี่ปอกดติดตามเดินทางฟรีค่ะพื้นที่ห่างไกลจะบวกสามสิบบอนะคะหวานหวานเรียบร้อยสามร้อยคุณพี่หนุ่มร้าน capture ได้เลย พี่หนุ่มร้านนาแคปจอดันหนึ่งดันเก้าค่ะพี่ได้แล้วค่ะรายการนี้ capture ได้เลยใครจะรับสตารีบรับนะทุกท่านน้องว่าเนี่ยแบบเนี้ยไม่ได้แพ้กันสักทีเผื่อเจอเด็ดๆนะเนี่ยเผื่อเจอเด็ดๆนะคะชุดนี้ยังไม่ได้วุ้นเลยนะยังไม่ได้ชมเลยนะคะสิบองค์เนี่ยสตะโรหะรายการจองมากันต่อค่ะพี่พี่สำรวยอีกห้าเจอสุดท้าย พี่สำรวยมา รายการนี้ชุดนี้มาคะเนื้อหลักเนื้อบนมาสองแล้วไปกันต่อพี่ๆทุกท่าน ใครรอหน้ากากทอคอรอนิดนะคะมัด รายการนี้สองร้อยห้าสิบ เรียบร้อยค่ะเป็นอปาก้าตอนนี้ดีบุกก็ยังไม่มานะตอนเนี้ยดีบุกก็ยังไม่มานะคะพี่เอารุยได้เลยอัปปาก้าสองร้อยห้าสิบค่ะอัปปาก้าเนี่ยพี่บางจังหวะนะทุกท่านน้องจบสามร้อยกว่าเลยนะสามร้อยกว่าสี่ร้อยเป็นไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้นะว่าหลังเออเป็นอัปปาก้าหลังชนวน หลังชนวนบนสายพี่บอยท่าพระจันทร์ค่ะรายการนี้โอ้ยเลโครนเบอร์มากับสองเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะสตะเปิดเท่าไหร่พี่ก๊อฟจ๋าน้องเอาแค่พันหกเองพี่จริงๆพารานี้นี่เหมือนเหมือนแจกเลยนะพาราทุนเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องมงกันพี่ถ้ามงเดี๋ยวรอไทยไลน์เพราะน้องไม่มียกลังมาไลฟ์แล้วนะคะเรามีสตะแค่สิบองค์ก็ถ้าใครอยากจะปิดปิดได้ค่ะถ้าใครอยากจะปิดด่วนปิดได้เลยพี่จ๋าพันหกจริงๆเปิดพันแปดค่ะวันนี้แบ่งปันสองร้อยหกสิบคุณพี่ไม้ค่ะ สองร้อยหกสิบพี่หวานเจี๊ยบไม่ทันพี่หวานเจี๊ยบสามร้อย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบลุยได้เลยพี่นวะเออรายการนี้ปากก้าหลังมหาชนวนเลขโคสี่หลักค่ะทุกท่านสองเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะสามร้อย สามร้อยห้าสิบจัดได้ อัปปาก้า นับสามสองหนึ่งค่ะมีใครน้องมากกว่านี้พี่หวานเจี๊ยบไม่ทันนะพี่หวานเจี๊ยบจ๋าเดี๋ยวไม่ได้ครอบครองนะพี่เพราะว่าเอาที่เราไหวได้เลยนะถ้าชอบถูกใจเราต้องโดนค่ะรายการนี้นับโค้งสุดท้ายกิ่งโค้งสุดท้ายนะพี่สองร้อยหกสิบเบามากโดดได้โดดปาดได้ปาดนิดนะคะเดินพารากันได้เลยสองร้อยหกสิบบอ กิ่งโค้งสุดท้ายค่ะพี่ไม่มีใครมากกว่านี้แล้วปิดกับประชุมค่ะหลังมหาชนวนก็คุ้มแล้วจริงๆมวลสารหลักร้านแบบนี้นะคะยังอยู่ภาระหลักร้อยเราเก็บได้พี่จ๋าไปเก็บรุ่นแรกเนี่ยไม่น่าจะไหวกันนะทุกท่านน้องก็ไม่ไหวนะคะรุ่นแรกรายการนี้พี่หวานเจี๊ยบสองร้อยเจ็ดสิบบอยินดีด้วยค่ะ อายุเหนือสัญญาเพียรรับไปค่ะพี่ ปิดการประมงจ้ารายการนี้ค่ะ เรียบร้อย สองร้อยแปดสิบ พี่ไม้ capture ค่ะ พี่หวานเจี๊ยบโดนปาดพี่สองร้อยแปดสิบบอแคปจอได้หนึ่งดันเก้าขอบพระคุณค่ะ ไปกันต่อนะพี่นะแคปจอได้เลยค่ะ ยอดแรกท้าหาน้องแอดมินได้เลยนะพี่ ไม้สี่เปิดสุดท้ายอีกสี่ปอสุดท้ายค่ะ สี่เปิดสี่เปิดมาพี่รอบนี้ วุ้นกันพี่เผื่อหลังนี้เชอทีเด็ดนะเพราะว่ามีเลขสวยหลายรายการแหละเจอเลขสวยพี่หวานเจี๊ยบไม่ทันนะคะมีอีกไหมอาปาก้า ดูให้หน่อย
ปากกาอะไร
อาปาก้าหลังชนวนพี่หวานเจี๊ยบไม่ทันเนี่ยพี่ไม้ได้
มี
อ่ะมีหนึ่งองค์ค่ะเป็นลังที่แล้วนะ ใครจะรับพี่หวานเจี๊ยบรับไหมคะสองร้อยแปดสิบอภราเท่าพี่ไม้เลยเพิ่มมาสิบบาทพี่เพิ่มมาสิบบอค่ะเลขโค้ดนัมเบอร์สวย เลขอะไร ห้าหกห้าหกแปดสามลังที่แล้วค่ะสองร้อยแปดสิบพี่ถ้ารับแคปจอได้เลยนะคะพี่ไม่ทันนะเมื่อกี้นะ รับไหมคะถ้ารับแคปจอได้หนึ่งดันเก้าด้วยนะพี่หวานเจี๊ยบเพิ่มมาสิบบาทพี่จ๋าห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะสตะโรหะ พี่ไพโรธ สวัสดีค่ะพี่ไพโรธสตะโรหะเหรอพี่สตะมีนะคะสตะยังเหลืออีกนะสตะยังมีอีกค่ะพี่พี่รอได้เลย รายการนี้มา พี่สำรวย อะไรเอ่ยโอ้โหเป็นอัปปาก้าซาตินค่ะพี่พี่ เป็นอัปปาก้าซาตินเลยค่ะรายการนี้เหมือนเนื้องอปัดซาตินนะรายการลงรองพี่ๆทุกท่านน้ำอยู่สองร้อยห้าสิบคอแรกพี่รายการนี้อัปปาก้าเกินค่ะอัปปาก้าเกินสามร้อยสามกว่าเลยพี่รุยได้เลยนะคะบีต่อไปเชิญได้เลยจ้าหนึ่งร้อยสิบกว่าท่านท้าไรน้องมีกิจกรรมแจกนะคะใครรอดูได้เลยคุณพี่นะคะฝากข้อจอข้อจากกำลังใจให้กันหน่อยนะพี่นะมาดูกันวันนี้เราจะเจออะไรบ้างทีเด็ดส่งท้ายหรือเปล่าวันนี้เลขโค้ดนัมเบอร์สี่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 ศูนย์หกค่ะพี่น้ำอยู่สองร้อยห้าสิบค่ะสองห้าศูนย์พี่จ๋าดูได้เลยนะแบบนี้ขอเดินพารากันได้เนื้ออัปปาก้าเนี่ยเป็นเนื้อหลักเหมือนกัน เป็นรองนวะสตะเลยพี่รายการนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบอขยับเดินพารากันได้ทุกท่านสิบบาทยี่สิบบาทน่ารักดีพี่รายการนี้ลุยให้น้องหน่อยนะสองร้อยห้าสิบค่ะพี่ทุกท่านวันนี้เปิดเจิดออกมาเนี่ยคือแบบนี้นะพี่เล่นหากันเกินพาราข้อแรกนะคะสามร้อยมาได้เลยรายการนี้นับสามสองหนึ่งค่ะนับสามนับสองนับหนึ่งพี่วันนี้เปิดให้หวานกว่าทุกวันนะคะวันหน้าไม่มีแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้เจอกันรุ่นใหม่นะทุกท่าน สองร้อยห้าสิบมีใครน้องมากกว่านี้ไหมคะหนึ่งร้อยสิบกว่าท่าน โดดได้โดดนะพี่นะเดินพารากันได้เลยพี่สำรวยบอกหวานแล้วแบบนี้นะโค้งสุดท้ายขิงโค้งสุดท้ายไปเลยกับพี่ใครไวใครได้นะคะแบบนี้ไม่ข้ามสามร้อยยินดีด้วยค่ะ อัปปาก้าปาซาตินอัปปาก้าบนสุดแล้วพี่ในรายการซาตินนะสองร้อยห้าสิบบอปิดการประชุมค่ะ สองร้อยห้าสิบปิดไปค่ะพี่ เรียบร้อยค่ะอารมณ์เจาะจริงรายการนี้สองร้อยห้าสิบบอพี่สำรวยแคปจอขอบพระคุณค่ะ สองร้อยห้าสิบ capture ได้เลยค่ะพี่ เรียบร้อยค่ะโอ้ยสองร้อยหกสิบไม่ทันพี่หวานเจี๊ยบจ๋าอาปาก้าเป็นเนื้อบนนะคะทุกท่านจริงๆแล้วเนี่ย เป็นรายการลองนวะเลยสองร้อยหกสิบไม่ทันนะพี่นะไม่มีแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวรอรายการหน้าแล้วกันนะพี่ เรียบร้อยพี่สำรวยได้ อ่ะไปกันต่อค่ะ สองร้อยห้าสิบมาพี่ รายการนี้ขออนุญาตชม อุ๊ย อันนี้พ่อค้าหยิบมาใช่ไหมเนี่ยสิบเปิดนี้ เน็ตผมช้าได้ค่ะพี่เดี๋ยวน้องจะนิดๆแล้วกันนะดีเรให้นิดหน่อย โอ้โหอ่ะ ได้อยู่ค่ะรายการนี้ รายการนี้ได้อยู่พี่จ๋าสำริดซาตินสำริดพี่รายการนี้นะคะอยู่ในรายการซาตินแบบนี้พี่ซาตินมีน้อยสามรายการเท่านั้นในรังเนี่ยเลขโค้ดระเบอร์สามแปดศูนย์เจ็ดพี่พี่ทุกท่านสามแปดศูนย์เจ็ดค่ะรายการนี้สองร้อยห้าสิบค่ะแบบนี้จวดได้แบบนี้ก็จวดได้ค่ะแร่สำริดนะพี่รายการนี้เลขโค้ดระเบอร์สี่หลักค่ะยังเบายังบางสองร้อยห้าสิบทัวรายการนี้คอร์สได้เจิดแรกค่ะไปตรวจรอยต่อได้นะรายการนี้ ใครชอบผิวแบบนี้จัดได้เลยค่ะ นับสามสองหนึ่งพี่พี่จ๋าน้องเดินเวลาให้เลยนะหนึ่งร้อยสิบกว่าท่านอย่าเพิ่งหลับเพิ่งนอนกันนะพี่ตอนนี้นะเวลานี้ทานร้านน้องมีแจกให้ไม่ต้องห่วงนะคะเขาเอามาแล้วไม่เสียเวลาเปล่านะพี่อดใจรออีกนิดนึงโค้งสุดท้ายแล้วครึ่งทางสุดท้ายแล้วค่ะ สัญญาปิดจบกันด้วยค่ะรับไปได้เลยโอ้ยสองร้อยห้าสิบจริงอะ ขอบพระคุณครับพี่หนุ่ม สองร้อยห้าสิบบออารมณ์เจาะจริงจ้ารายการนี้สองร้อยห้าสิบปิดกับประชุมค่ะพี่เรียบร้อยค่ะทุกท่าน โดดได้โดดค่ะโอ้โหแต่ละองค์สองร้อยห้าสิบบอนะเรียบร้อยปัดซาตินนะคะเลยว่าเก็บกันหมดแล้วพี่รอหลักๆเลยใช่ไหมคะตอนนี้เดี๋ยวรอนิดนึงนะทุกท่านนะสองร้อยห้าสิบพี่สำรวยแคปจอได้เลยค่ะ สองห้าศูนย์ capture ได้เลยค่ะพี่ค่ะ ห้าสี่สามสองดันหนึ่งดันเก้าเรียบร้อย อีกสองเจิดนะพี่ไม้ยังอยู่ไหมนะพี่ไม้รอนิดนึงนะคะ อีกสองปลอมา สองเปิดมาพี่ใครจะเปิดรอบหน้าเตรียมตัวได้เลยทุกท่านเปิดก่อนได้เปรียบนะพี่จริงๆจะได้เห็นหน้าพระกันไว้นะคะใครดวงดีๆมือแม่นๆแย่งกันเปิดได้เลยมับเข้าให้เป็นอัปปาก้าหลังชนวน รายการนี้มาอีกหนึ่งเหรียญค่ะเป็นอัปปาก้าหลังชนวนพี่ๆอ๋อใครชอบใครใช้จัดได้เลยนะรายการนี้ลุยได้ได้ค่ะลุยได้เล่นได้พี่จ๋าสองร้อยห้าสิบข้อแรก เรียบร้อยค่ะมากับเลขโค้ดระเบอร์พี่สามเก้า เลขโค้ดระเบอร์สามเก้าหนึ่งเก้า สามเก้าหนึ่งเก้าพี่นะคะทั้งหน้าทั้งหลังลงท้ายเก้าเลขดีเลยรายการนี้หลังมหาชนมวลสารแบบนี้นะพี่พี่ทุกท่านรายการนี้เนี่ยพี่เก็บได้นะรุ่นเนี้ยใครยังไม่มีเก็บบ้างไหมเนี่ยหนึ่งร้อยสิบกว่า user จ๋าลุยได้เลยสองร้อยหกสิบพี่หวานเจี๊ยบค่ะพี่หวานเจี๊ยบอารมณ์เจาะสองหกศูนย์พี่สามร้อยข้ามไม่ได้นะรายการนี้เอาสักหน่อยนะพี่นะสองร้อยเจ็ดสิบพี่ไม้ค่ะ สองเจ็ดศูนย์พี่ไม้จ้ารายการนี้สามสองหนึ่งลุยได้เลยนะคะนาฬิกาจอดรับพี่สามร้อยข้ามไม่ข้ามเอาดีๆนะปากก้านะคะถ้าไม่ข้ามสามร้อยคุ้มจริงรายการนี้สองร้อยเจ็ดสิบบอค่ะใครไวใครได้โดดขาดปาดให้หน่อยค่ะพี่รายการนี้สองร้อยเจ็ดสิบบอนับโค้งสุดท้ายสัญญาณปิดจบคืนนี้ค่ะรับไปนะคุณพี่พี่ไม้สองเจ็ดศูนย์ค่ะใครไม่ทันสายได้เลยพี่หวานเจี๊ยบโดนปาดอีกเลยพี่หวานเจี๊ยบจ๋าลุยได้เลยพี่สามร้อยแม่งไม่แพงค่ะปากก้าหลังชนวนสัญญาณปิดคือไปไปค่ะพี่ค่ะรายการนี้สองร้อยเจ็ดสิบบอยินดีด้วย สองเจ็ดศูนย์ค่ะพี่ไม้ เรียบร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ พี่ไม้ capture ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบพี่ไม้แคปจอนะคะ รายการไหนนะพี่ที่พี่ได้ไปนะคะรบกวน capture ทุกองค์นะทุกท่านการตกหล่นนะพี่จะได้มีหลักฐานกันนิดนึงไม่ทันไม่ชัดแจ้งน้อยมินได้เลยไปกันต่อพี่พี่จ๋ารายการนี้มาพี่สำรวยองค์สุดท้ายในรอบนี้มาพี่เอาอะไรกันดีคะทุกท่าน เอาอะไรกันดีพี่รายการนี้มาหนึ่งร้อยสิบกว่า user สวัสดีด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องน้องไว้นิดนึงนะพี่ช่วงนี้ TikTok อัปเดตนะคะเผื่อเดี๋ยวพลาดกันเดี๋ยวไม่เจอกันอีกนะคะรายการนี้มาค่ะ สองร้อยห้าสิบ อุ้ยหลักๆบนๆอยู่ไหนหมด สองร้อยห้าสิบบอกงานงานเคยังมีอีกนะ โฟร์ เค ก็ยังอยู่นะคะตะกั่วยังไม่เจอเลยพี่รายการนี้มับเข้าให้เป็นสำริดค่ะ เอ้ยซาตินนี่รายการละสององค์ปะรายการละสององค์ไหมพี่รายการนี้ลุยได้เลยนะสองร้อยห้าสิบค่ะสองห้าศูนย์พี่พี่จ๋าเลขสวยมาทีเลขโค้ดระนาเบอร์สองสองเจ็ด สองสองเจ็ดพี่รายการนี้ข้อแรกสองร้อยห้าสิบค่ะเลขสองสองเจ็ดสามหลักเท่านั้นพี่พี่ทุกท่านสามลิตรนะคะสวยทะลุซีเลยนะพี่องค์เนี้ย ตำหนิตำหนิงไม่มีนะคะบอกได้เลยหาน้อยมากหายากมากรายการนี้สองร้อยห้าสิบบอคอแรกเจอแรกค่ะหวานเจี๊ยบ สองห้าศูนย์คุณพี่สามร้อยค่ะองค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะสิบวุ้นนี้ บิดต่อไปรุยได้ค่ะสองร้อยหกสิบมาไหมสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยใส่ได้ใส่นะคะสำริดปัดซาตินถ้าชอบรายการแบบนี้เก็บได้พี่ๆเพราะว่าอย่างที่เล่นมาเนี่ยสามสิบกำลังนะคะเคยประมงกันสี่ร้อยด้วยเคยประมงสี่ร้อยด้วยเลขธรรมดานะคะรายการแบบนี้พี่จ๋าถ้าจังหวะนี้ต้องเก็บแล้วถ้าจังหวะนี้ต้องเก็บแล้วค่ะนับสาม สอง หนึ่งโค้งสุดท้ายไปเลยพี่สองร้อยห้าสิบ มีใครน้องมากกว่านี้ไหมคะสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบมาได้เด้อรายการนี้นับโค้งสุดท้าย ปิดจบขึ้นที่ค่ะรับไปค่ะคุณพี่สองร้อยห้าสิบบอพี่สำรวยท่วมค่ะเปิดแรกค่อนข้างจะท่วมนะพี่วันนี้สองร้อยห้าสิบ capture ได้เลย สองห้าศูนย์แคปจอขอบพระคุณค่ะ พี่ไม้มาพี่ไม้พี่ไม้ยังอยู่ไหมคะ เรียบร้อยพี่สำรวยได้กี่วุ้นเนี่ยรอบนี้ก็ได้น้อยนะสองร้อยห้าสิบคนแรกพี่ไม้นะคะวุ้นสุดท้ายมาพี่ เลขเรียงนะคะรับรับได้นะ สองพันบอพี่พี่ทุกท่านไม่ต้องมงเลยท้อฝาบาทนะคะปกติเลขสวยเล่นหาแพงกว่านี้เยอะด้วยช่วงเวลานี้นะคะเข้าใจได้อยู่พี่สิ้นเดือนแล้วใกล้จะสิ้นเดือนแล้วทุกท่านรายการนี้มาสองร้อยห้าสิบนะคะ พี่ไม้อยู่ไหมเอ่ยพี่ไม้สีชน พี่ไม้อยู่นะน้องชมแล้วนะคะรายการนี้พี่พี่โอ้โหเนื้อหลักน้องไปไหนอะหลักๆน้องไปไหนหมดนะรายการนี้เรียบร้อยมากะทอดอผสมชนวนหน้ากากอาปาก้า รายการนี้ก็เล่นหากันเกินสามร้อยสามฝ่าเลยพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบไม่แพงค่ะอาปาก้าด้วยหน้ากากอาปาก้านะทำรองหน้ากากหน้ากากงอรายการนวะเลยนะพี่ ผิวเนื้อผิวนี่คือเป็นนวะเลยค่ะองค์นี้นะพี่นะสองร้อยห้าสิบค่ะของพี่ไม้สีชน ของพี่ไม้สีชนพี่เหมือนไหมเหมือนไหมทุกท่านรายการนี้นะคะมากับเลขโค้ดระเบอร์สามสาม เฮ้ย ได้เด็ดไหมเลขเด็ดหรือเปล่าเรียบร้อยค่ะสามสามเจ็ดแปดถ้าลังนี้จะตองมาสักองค์นี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะ เลขเรียงมาแล้วนะคะเลขหลักตัวเดียวมาเราพี่เหลือเลขตองแล้วตอนเนี้ยสามสามเจ็ดแปดค่ะน้ำอยู่สองร้อยห้าสิบบอพี่ไม้ค่ะ รุยได้พี่ๆแบบนี้สามร้อยเอาได้เลยนะคะจัดกันได้เลยพี่ๆบิดต่อไปมาให้น้องหน่อยมาขอสักหน่อยนะรายการเนี้ยหน้ากากอาบาก้าด้วยค่ะผิวสวยพี่เก็บได้เพราะว่าอย่างทอทอดอเนี่ยพี่ยังผสมชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์เลยนะคะพุทธคุณค่อนข้างแน่นหนาอยู่แล้วอย่างรายการนี้น้องว่าเกินนะสองร้อยห้าสิบบอหวานไปพี่ลุยกันหน่อยนะคะสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเดินพาราให้น้องนิดนึงค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครตามหาเก็บรายการไหนอยู่แจ้งน้องได้นะคะตอนนี้ลุยได้เลยสองร้อยห้าสิบบอนะคะนาฬิกาเขาดาวไปพี่ บิดต่อไปมากกว่านี้ได้เลยนะคะถูกใจจัดกันนิดนึงพี่จ๋าทอดอผสมชนวนนะคะรายการนี้ทุกท่านไม่ชอบไม่ใช่ผ่านไปค่ะรายการนี้นะโค้งสุดท้ายสองร้อยห้าสิบบอพี่พี่ โดดขาดปาดกันได้เลยค่ะสองร้อยห้าสิบปิดการประชุมค่ะ สองห้าศูนย์ปิดมงค่ะพี่พี่ปิงปองไม่ทันนะสองร้อยห้าสิบข้อแรกอยู่แล้วค่ะ สองร้อยหกสิบมาได้เลยพี่สองร้อยหกสิบบอสามร้อยยังไม่แพงเลยนะทุกท่านจริงๆป้ารายการเนี้ยเกินจัดเกินหน้าพามากค่ะน้ำสองร้อยห้าสิบอยู่ที่พี่ไม้อยู่แล้วนะพี่นะพี่ปิงปองเรียบร้อยพี่ปิงปองสองร้อยหกสิบบอ capture ได้เลยค่ะ พี่ปิงปองได้ค่ะ สองหกศูนย์แคปจอขอบพระคุณค่ะรายการนี้ capture ได้เลยจ้ะพี่จ๋า